แค่เนาะแค่เริ่มกินแหละเนี่ยอาการปวดมดลูกของคุณอะมันเริ่มบรรเทาเลยนะสิ่งที่คุณต้องนำมาก็คือคุณไปนำรากหญ้าขัดมอนค่ะคุณนำรากของเขานะสัก 2-3 รากมาต้มกับน้ำ1 ขวดเล็กนะขวดละ10 บาทหลังจากนั้นต้มให้เดือดไปแล้วก็อุ่นเอาไว้ประมาณ3 นาทีคุณยกขึ้นมาดื่มกินเถอะเช้ากลางวันเย็นคุณกินต่อเนื่องได้เลยนะอาการปวดมดลูกของคุณ ไม่ว่ามันจะปวดแค่ไหนมันจะบรรเทาเบาบางได้ดีมากๆเลยคลิปนี้เนี่ยจัดให้ตามคำขอเลยนะปัญหาเรื่องสุขภาพถ้าคุณเห็นเบนพัชระเมื่อไหร่นะคุณต้องนึกถึงอาการแน่นๆเหนื่อยๆหายใจไม่อิ่มทำอะไรนิดหน่อยบางคนมือสั่นๆใจสั่นๆอย่างเงี้ย บางคนตีขึ้นนะมึนงงเสียการทรงตัวเนี่ยพี่หมอได้ให้คำแนะนำกับหลายๆท่านเกี่ยวกับอาการดังกล่าวหายได้ดีมากคุณอยากมีสุขภาพแข็งแรงจากอาการดังกล่าวเมื่อไหร่สามารถโทรเข้ามาได้ 097 289 4916 เบนพัชระค่ะ